ผมก็ใช้ถังสามใบ
ทำไมต้องมีสามถังครับอาจารย์
ชั้นที่หนึ่งเองเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เราจะใส่มูลสัตว์ต่างๆลงไปใส่มันลงไปในมุ้งสีขาวๆที่คุณเห็นนั่นนะครับแล้วเราก็ผูกเชือกหย่อนลงไปในถังแรกเวลาที่หย่อนลงไปเฉยๆเนี่ยการละลายของพวกขี้หมูขี้วัวแบบนี้เองเนี่ยมันช้าเราก็มีลอกสำหรับที่จะดึงขึ้นดึงลงนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับจะได้ละลายแบบเขาเขย่ากาแฟถุงอะนึกออกไหมฮะ
อาจารย์เลยครับอาจารย์
พอมาละลายปนกับน้ำเสร็จปั๊บเรียบร้อยแล้วเนี่ยความเข้มข้นเนี่ยมันก็จะอยู่ข้างล่างส่วนข้างบนก็เป็นน้ำเปล่าที่เราเติมลงไป
อ๋อ ก็คือเติมน้ำเฉพาะถังแรกใช่ไหมครับ
จากตรงนี้เองเนี่ยนะครับความเข้มข้นเมื่อตกลงข้างล่างถูกน้ำดีกดลงข้างบนน้ำที่ถูกกดมาก็จะไหลจากข้างล่างขึ้นมาด้านบน
น้ำปุ๋ยก็จะไหลไปถังที่สองและถังที่สาม สุดท้ายน้ำที่ออกมาจะได้ความเข้มข้นของปุ๋ยพอเหมาะสำหรับผักที่อาจารย์ปลูกนั่นเองครับ
จากด้านล่างเองเนี่ยเราก็จะใส่ลงไปในถังผสม นะครับในถังนั้นเองเนี่ยจะมีการนำเอาน้ำปุ๋ยตัวนี้ไปผสมกับน้ำที่มาจากน้ำที่เราหลังจากที่เราบำบัดแล้วเราก็จะได้น้ำตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็ถูกสูบเนี่ยสูบไปรดน้ำผักที่เราเห็นเนี่ยทุกวัน